ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้เป็นยังไง ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินแล้วก็แปดถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมา พลังงานของคุณเหมือนมีแต่งงานกับงานเลยนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน เป็นคนโฟกัสที่การทำงานนะคะ ความมั่นคงในชีวิต เป็นคนละเอียดรอบคอบ เป็นคนที่จริงจังกับทุกเรื่อง จริงจังกับชีวิตนะคะ เก้าเหรียญเนาะ ตอนนี้นะคะ หน้าที่การงานก็มั่นคงระดับหนึ่งแล้วนะคะ หัวใจอาจจะยังไม่ชัดเจนกับใคร แต่ไม่ได้ถึงขั้นกับโสดสนิท โสดมีคนคุย โสดมีคนในใจ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้ว น่าจะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวไปไหนคนเดียวนะคะ พลังงานของแปดถ้วยเนาะ หากว่ามีคนรัก มีคนที่อยู่ในใจ ก็ยังอยู่ห่างไกลกันนะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ยังคงอยู่ห่างไกล ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างใช้ชีวิตนะคะ มีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ห่างไกลจากคนรัก คนในครอบครัวนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง คนที่อยู่ในใจของคุณ เขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่คุณอยากรู้ความรู้สึกของเขาหน่อยนะคะ เขาจะเป็นใคร เด็กถือถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สองดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม แปดเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน สี่ถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ แล้วก็ เจ็ดเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ คนธาตุลม คนธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมาพลังงานของเขาก็มีแต่งานกับงานตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ รอคอยวันที่จะสำเร็จ รอคอยเป้าหมายในชีวิตที่เขาวางแผนไว้นะคะ เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนอ่อนหวาน มีความโรแมนติก พลังงานของเขามีความคิดถึงคุณมากๆด้วยนะคะ อยากมาหาคุณ อยากมาพบเจอกับคุณไวๆ สองดาบที่ขึ้นมานะคะ ชีวิตอาจมีแต่งานกับงานเลยไม่ค่อยได้พูดได้คุยกัน หรือว่าจะหมายถึงช่วงนี้ก็คือพูดคุยติดต่อสื่อสารกันผ่านช่องทางออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆไปก่อนนะคะ พลังงานของความคิดถึงของการเฝ้ารอแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ความรักยังมีเต็มหัวใจนะคะ ยังคงรักคุณอยู่ คุณคือความรักในหัวใจของเขา พลังงานของคุณกับเขามีเกณฑ์จะเป็นคู่ที่เป็นรักทางไกลนะคะ คนละภาคคนละจังหวัดก็ได้เนาะ แต่ว่าไม่สามารถจะมาพบเจอกันได้บ่อยๆนะคะ ต่อไปเรามาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันบ้างนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไง ขอไพ่เปิดใจเขาที ตอนนี้เขารู้สึกกับคุณยังไงบ้างนะคะ The Star นะคะ คุณคือความหวังในหัวใจของเขา คือสิ่งที่เขาเฝ้ารอนะคะ คือสิ่งที่เขาเฝ้าคอย ภาวนาอธิษฐานถึงคุณทุกวันให้ได้มาอยู่ใกล้ๆกันไวๆ พลังงานของความรักนะคะ การอธิษฐานขอพรเป็นเหมือนคู่ที่ดึงดูดให้มาพบเจอกัน มีความรัก มีความอ่อนหวาน มีความอ่อนโยน ในความรักมากๆนะคะ สามเหรียญเป็นทั้งคนรัก เป็นทั้งเพื่อนนะคะ ที่คอยดูแล คอยอยู่เคียงข้างกัน รับฟังกันและกันนะคะ พูดคุยกันได้ทุกเรื่อง เจ็ดไม้นะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันทำหน้าที่ของแต่ละคนให้ดีที่สุดนะคะ Justice ความชัดเจน ความจริงใจนะคะ ความตรงไปตรงมา เป็นคู่ที่พร้อมจะชัดเจนนะคะ เป็นคู่ที่พร้อมจะรัก ไม่ใช่รักในความลับนะคะ ต่างคนต่างรักซึ่งกันและกัน แม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันก็มีความรักที่ดีนะคะ รักที่บริสุทธิ์ให้แก่กันและกันเนาะ เป็นให้กันทั้งเพื่อน เป็นทั้งคนรักนะคะ คอยดูแล คอยรับฟัง คอยให้คำปรึกษากันและกัน คอย support กันและกัน ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด พลังงานสองดาบที่ขึ้นมาเขาอาจจะปิดกั้นตัวเองนะคะ ไม่ให้คนรอบตัวคนใกล้ตัวได้เข้ามาสนิทสนมเนาะ พลังงานของคุณนะคะ แม้ว่าจะมีความสุขนะคะ ไปไหนได้ทำอะไรได้ แต่ก็ปิดกั้นหัวใจนะคะ หัวใจมีเจ้าของแล้ว หัวใจมีคนจองแล้วนั่นเอง ต่างคนต่างคิดถึงกันและกันนะคะ คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขา เป็นคนสำคัญในใจเขาเป็นคนที่เขารักแล้วก็เป็นคนที่เขาอยากชัดเจนด้วยนะคะ เป็นคนที่เขาอยากมีอนาคตร่วมด้วย พลังงานของ Justice เป็นคำพิพากษานะคะ เป็นการตัดสินคือเขาตัดสินแล้ว เขาเลือกแล้วว่าคุณคือคนนั้นคนที่ใช่ในใจเขานะคะ หากว่าคุณเป็นรักทางไกลนะคะ ต่างเฝ้ารอเฝ้าคอยกันและกัน ความรู้สึกที่เขามีให้ต่อคุณ คุณเป็นเพียงคนเดียวที่อยู่ในหัวใจเขา เป็นคนที่เขารักนะคะ แต่หากบางคู่นะคะ มีปัญหา มีประเด็น มีการนิ่งเงียบต่อกันนะคะ พลังงานของการนิ่งเงียบ แปดถ้วยก็ได้ สองดาบก็ได้นะคะ คุณก็ยังคงเป็นคนที่เขารักอยู่ดีนะคะ สามเหรียญ อยากหันหน้ามาพูดคุยปรับความเข้าใจแล้วก็ Justice เป็นการปรับความเข้าใจหันหน้ามาพูดคุยกัน แล้วก็หาตรงกลางที่พอดีระหว่างกัน ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะรักทางไกลหรือว่ารักมีปัญหามีการเงียบหายมีการปิดกั้นกันนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้ต่อคุณ คุณก็ยังเป็นคนสำคัญที่อยู่ในหัวใจเขานะคะ